สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Wips Team
เราจะมาเปิดอัลบั้มที่เรารอกันมาแบบ
เออคือ เราจะมาเปิดอัลบั้มแต่ว่าเราจะมานั่งอ่ะเราก็ไม่ได้ไงพอมานั่งมันก็ไม่ได้เราก็ต้องซื้อน้ำเราก็เลยซื้อน้ำมาแล้วมันก็แถม
ด้านนี้ดีกว่า
magnet มา แกะ magnet ก่อนไหม
นี่อันนี้ อันนี้จะเป็นน้ำแบบปั่น
signature
ปั่น ก็คือเพิ่งเคยกินปั่นรสชาติก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันแค่ปั่นแค่นั้นแหละ
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
เอาไงแพรแพรกินดู
ไม่ดีเลย
เราบังคับ
รสชาติเหมือนกันเลยอะ
อืมเห็นว่าพี่บอกแพรแล้ว
พูดถึงความแตกต่าง
โอเค เรามาลุ้น magnet กันอย่างแรก มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดคลิป
เออทำงานเลยวันนี้รีบค่ะ
ส่งเลย แพรเห็นแล้วอ่ะ
อืมไม่เห็นแต่กระโปรงใจเย็นเด้อ
เอาเหรอ
โฟกัสวะ
ให้มันโฟกัสก่อน ใครอ่ะโอ้ยน้ำหนึ่งอีกแล้วเหรอ
หนูเคยมีจูคิมิวะแต่มันเลอะอะพี่เก็บไปเลยอันนี้ตังค์พี่ไม่ใช่ตังค์หนู
แล้วก็วันนี้ใช่ไหมเป็นเรื่องงามยามดีเราได้อัลบั้มมาทั้งหมดสี่อัลบั้มจริงๆเราสั่งไปเยอะกว่านี้แต่ว่ามันช้าเดี๋ยวกระแสหมดจากใจ <laughs> เราก็เลยมาเปิดคลิปกันก่อนก็คือ เป็นมีเกมเล็ก ๆ น้อยๆ มาเล่นกันให้ทีมงานได้ตื่นตาตื่นใจ ก็คือสี่บั้มเนี้ย เราจะแบ่งกันเป็นคนละสองอัลบั้มแพรกับพิมพ์ใช่ไหมแล้วแบบให้เป่ายิงฉุบกัน ถ้าสมมติแพรแพรถือเป็นคนถือรูปใช่ไหมจะแพรจะเป็นคนเห็นรูปกับใครวะคนดูเออ
เออนั่นแหละ
แพรจะเป็นคนเห็นรูปกับคนดู แล้วก็คือพิมจะไม่รู้ว่าในรูปเนี้ยเป็นใครต้องเป่ายิงฉุบกับแพรถ้าเป่ายิงฉุบชนะหนึ่งรอบ แล้วทายชื่อ member ว่าเป็น member คนนี้นะ
มีสิทธิ์ทายได้สองครั้ง
ใช่ก็คือถ้าทายถูกทายทายถูกรอบแรกก็คือได้รับไปเลย ได้รับรูปไปเลย แต่ถ้าทายผิด จะมีโอกาสได้ทายอีกรอบนึงแต่ถ้าเป่ายิงฉุบแพ้ ก็คือไม่มีโอกาสได้รูปเลยแค่นั้นง่ายๆ
ทารุณกรรมทีมงานค่ะ
เราซื้อแล้วเราก็ต้องให้ทีมงานลุ้นกันบ้างเริ่ม
นี่จ่ายตังค์ให้หนูว่าหนูจ่ายตังค์เองนะทำไมหนูจะไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ให้แพรยึด เราจะยึดของทุกอย่างที่เป็นของแพร
อ่ะเลือกโอ้ได้เหรอ
ยึดผู้ชายหลังกล้องด้วยค่ะ
โอเค
ตัดออกแล้วนะ
ไม่
โดนด่า
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
พี่ได้เปิดก่อนนะแพรถือ แล้วเดี๋ยวสลับกันต่อไปก็แพรก็เปิด
หนูปิดตา
อันนี้ก็คือ เอ้ยยัง อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแล้วอะให้ อย่างนี้อายนะเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยอายมากจริงจากใจพี่เชอร์หล่อมาก ไม่เปิดแล้วเอากลับบ้านแล้ว
เอ้ามันอันนี้ไม่มีของพี่เลยนะ
อะไร
ในนี้มีแค่ของหนูกับพี่ฟอร์ดนะ
รูปเหมือนถ่ายรูปของรูปวันจบอะโฟกัสไหมมันถ่ายรูปวันจบ
เอ้าทำไมพูดเงี้ย
ไม่เขาเรียกว่าจบเรียนไงเหมือนแบบเรียนเสร็จแล้วจบเออแค่นั้นแหละ
อ๋อเหรอ จบการศึกษาค่ะ วันนี้แพรขอประกาศจบการศึกษาจากช่อง Wips Team ค่ะ เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้
ออกไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
เอาเหรอ เอาเหรอออกจากช่องก็ไม่ได้เหรอปิดหน้ากันนะ
แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น
เหมือนเดิม
booklet ก็คือจะเป็นรายชื่อเพลง แล้วก็ด้านในก็จะเป็น
นะเพลง อันเนี้ยสวย ขี้ออกให้หมดเลย
พี่เหรอ ห้องน้ำนะ
คลี่ เร็วไป คนดูดูไม่ทัน
เขาคงเห็นหมดแล้วว่าเราอ่ะได้บั้มช้ามากเลยนะแพรเราสั่งวันแรกอะอยากจะบ่น
เออค่ะไปต่อไม่รอแล้วนะ
แล้วด้านหลังก็จะเป็นรายชื่อเพลงพี่เชอร์หล่อมากเลยแพรเอาได้ไหมได้ไหมแพร
จ๋า
เราได้บั้มช้ามากเลยคนอื่นเขาถ่ายคลิปกันไปถึงไหนแล้ว
หนูว่าเรายังไม่ต้องเก็บวางไว้ก่อน
เออเราเราเก็บได้ พี่ว่าพี่เก็บได้ พี่ว่าพี่เก็บได้ ใช่พี่เก็บได้ซีดีก็สวยนะแบบขาวดำแล้วก็เรามาลุ้นรูปกันดีกว่า แพรจะไม่มีสิทธิ์ดูในรอบนี้เพราะว่าแพรเป็นคนทายเอ่อเป่ายิงฉุบแพ้ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูรูปแล้วก็ให้เป่ายิงฉุบอีกรอบหนึ่งอุ้ยอุ้ยไม่เชื่อเดี๋ยวเอานะ
ทำไม react ใหญ่อีกแล้วอะ
อุ้ย
ทำไม react ใหญ่อีกแล้วอะ
ได้อยู่ได้อยู่
react ใหญ่อีกแล้วอะ
เอามาแพรเป่ายิงฉุบ
โอ้ยอะบอกไม่ได้แน่เลย
หนึ่งสองแพรได้เปล่าไม่แพรได้
ผู้ชนะอะค่ะ
มา
ใบสิหนูจะเล่าหนูจะบอกดาวยังไงแล้ว
อ่าติดเสร็จคามิแล้วกันค่ะเสร็จคามิอ่ะ
มีอีกไหม มันเยอะมากเลยนะเจ็ดคนน่ะ หนูไม่ได้อะไรเลยนะ
เป็น under ตอนแรก
เจน
เออทำง่ายๆวะมิวบอกไม่ง่าย
จริง ๆมันมีสองคนไง มีมิวมีโมบายกับเจน
นี่
หนูได้รูปเจน ขายต่อ
เดี๋ยว
ล้อเล่นต้องไปคุยกับเจ้าของก่อน ไม่ดิ มันต้องเป็นของหนูแล้วดิ
เออ ใช่ ไม่มีเจ้าของ โอเคความแรก ต่อไปตาแพร
เขามีกระดาษให้ด้วยดีจัง อย่ามาแอบมอง
โฟกัสปะได้แหละ
ไปอีโชอะไรวะ หนูออกจัดอะช่างมันเถอะอืมติดเพลงลอง
โหเราไม่รู้จักเลย รู้จักน้อยมากจริง
ไม่ไม่ให้พี่วิวละพี่ริวละแดบแดบพี่พี่โอ๊ยพี่ริวไม่รู้เรื่องกว่า เออ
อ่ะ โอ้อะไรวะ
คิดไม่ออกอันนี้
พี่จะเอาแบบว่าพี่เอาได้หรือ
ไม่มันจะง่ายมัน
พี่จะเอาหรือพี่จะไม่เอา
แล้วแต่อ่ะ
ถ้าไม่มันง่ายไปอ่ะ
เพราะไม่ เหรอ
เซเลอร์
นิ้ง
เออ ง่ายชิบหายนึกไม่ออกแล้วจริง
นิ้งมาทุกคลิปเลยอ่ะ เราไปแผนที่สามกัน มันก็เป็นเกมง่ายๆเนอะไม่ยากหรอกคุณดูคิดว่ามันง่ายเราก็ว่าง่าย อ่ะ เพลงรอง
โอ้โห
ญี่ปุ่น
อ่า มันมีสองคนนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ได้แค่นี้บอกได้แค่นี้
มันมีสองคนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สน
มันมีสองคน
ให้เลือกให้แพ้เลือกไงระหว่างหนึ่งในสองพี่ว่าได้แค่นี้
ลีนะโหยเหี้ย
มิโอริ
มันมีสองคนอะมันไม่ยุติธรรม
นี่น่ารัก นี่น่ารัก
แล้วหนูก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เราตาแพ้อุ้ยได้เราได้ BEGINNER แค่ชุดเดียวเอง
หนูเปิดไม่ออกแล้ว หนูเป็นคนโง่ โอ้
ฮ่าเพลงรองอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหรู้เลยว่าเพลงรอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันมีสองใบ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่กระแผ่นรอง ตกใจ
แพ้
คุณรู้หนูจะบ้าไงหนูไม่รู้หนูรู้แค่ว่าเพลงร้อง
ยังไม่บอกยิงฉุบเลย เอาแพ้
ไว้
แพ้
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลยเลยแพ้
ให้วันนี้มีดวงแล้วหมดยังถูกทุกคน ให้เดาให้เดารุ่นรุ่นสอง
ใครวะ ไม่รู้อ่ะ
ที่หนูเปิดแผ่นรองแก้วได้วันนั้นอะ
ขมิ้นนั่นพี่นี่หว่าเข่ง
เขาเงินนะถูกเลย
อะไรอใคร
แต่ใจเย็นๆเด้อ
เฮ้ย เราได้ชุด ชุด
คือนักเรียนน่ารักกว่า
เออนะ หลังกล้องนี่
หลังกล้องค่ะมีเข่งนะคะ เราได้ BEGINNER อันเดียว งงมากเลย
ใช่เราได้ BEGINNER แค่อันเดียว
ก็จริง ๆ มันมีอีกชุดหนึ่งนะ แต่ว่าถ้ารอน่าจะกระแสหมดก่อน เดี๋ยวทำอีกรอบนึงแล้วกัน
เออ ไว้ทำเป็น part two
เนี่ย หนูยังไม่มีปกสิกแล้วพี่บอกว่า อย่าเพิ่งซื้อเผื่อจะได้ปกสิกแล้วหนูก็ไม่ได้
เราก็รออีกรอบหน้าไงแพ้
โอ้โห
อะ
รอของพี่
อืม มีคนเปย์ว่ะลำไยว่ะ
ไม่ใช่ก็รอดูของเขาไง
อ๋อ จะซื้อต่อหรือเหรอ
แล้วแต่เขา
แหมเขาก็ให้อยู่แล้วมา
อย่าพูดออกกล้องเขิน
ไม่ต้องเลยไม่สนไม่รู้ ฉัน วันนี้เหงา วันเราก็ได้เป็นเจนโฟกัสใช่ไหม เจน มิโอริ ชุดนักเรียนเขาเรียกอะไรชุดชุดเซมใช่ไหมแล้วก็คามินเหรอ เออคามินชุดเซม แล้วก็เป็นนิ้งชุดนักเรียน เราได้นิ้งทุกแทบจะทุกอย่างที่เราเปิดมาแล้วอะเราได้นิ้งบ่อยมากจริงนิ้งมาหาเราบ่อยมาก
เออจริง จริงจริงจริง จะเมาทุกคนโอ้ใจเย็น หนูจะเมาให้ฟังว่าเมื่อคืนหนูคุยกันในแชทกลุ่มเว้ยมันบอกว่าพี่อะเป็นแฟนกับน้ำใสแล้วมาขอมาแอบชอบพี่นี่ก็แบบพี่อะไรอะแล้วแบบพี่อาร์มมาแบบบอกว่าอะไรนะบอกว่า เนี่ยมึงไม่ได้หลอกคนอื่น
มึงอะมึงไม่ได้หลอกคนอื่นมึงหลอกตัวเอง
ติดเขามากเมื่อคืนเนี่ยแบบนั่งขำแบบทำไมมันเฮียจังวะคือนี่ไม่เคยมโนถึงขั้นนั้นกับเมมเว้ย
เขาคือเอาจริงๆดูเหมือนผู้หญิงที่มโนนะผู้ชายที่มโนผู้หญิงที่
หลังกล้องนี่ต้องมีบ้างแหละเดี๋ยวเราก็คุยกัน เดี๋ยวเราก็คุยกัน จะบอกว่าเราจะไปงานจับมือวันไหนของ BEGINNER นะ ไปวันไหนซื้อบัตรมาวันไหน
สิงหา สิงหาสิบสิบเอ็ดสิงหา เออนั่นแหละ
ใช้คำว่าเราแต่ว่าไม่มีแพร
แพรตอนให้แพรไปตั้งใจเรียนก่อน
ขึ้นมหกแล้วทุกคนหนูจะกลับมาทำงานหนูสาบานและก็สัญญา หนูจะ
ถ้าแพรหายไปก็คือทุกคนไปตามแพรที่พิษณุโลกเลย
ไปตามวันปัดฉิมที่มหกที่โรงเรียนเอาแล้วกันขอเรียนก่อนจริง ๆ ไม่ไม่โอเคแล้ว คือคือเกรดแย่มากช่วงนี้
เขาบอกว่าเกรดสามจุดกว่าๆแย่ ขนาดอีนี่ตกแล้วตกอีก
เออ มันแย่ มันตกมาเยอะ พี่ไม่เข้าใจ
แพ้พี่เชื่อว่าพี่ตกจากสามจุดแปดแปดเหลือสามจุดสองศูนย์
หนูเข้าใจแล้ว มันไม่เหมือนกัน หนูเรียนดีหนูต้องเข้ามหาลัยอะไรดู
ก็ถ้าแพ้เข้ามหาลัยได้ เราก็จะเจอแพรบ่อยขึ้นเพราะบ้านแพรก็อยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่มีอะไรทุกคน หนูก็โดนใช้งานเหมือนเดิม ถี่กว่าเดิมด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพี่พีทปลดแล้ว
เราจะใช้หนักกว่านั้นด้วย ใช่พี่จะปลดแล้วปลดเมษาปีหน้าไม่ใช่ปีนี้หรอกก็พูดไว้งั้น
เราก็อาจจะกลับมาลงเป็นอังคารศุกร์เหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าจะมีคนตัดต่อที่กลับเข้ามาได้ ก็คือเขาจะกลับมาตัดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็คือตอนนี้เหมือนว่า เขาบอกว่าเขาจะพยายามซื้อ iPad เพื่อที่จะตัดบล็อกง่าย ๆ ที่เขาสามารถตัดแล้วก็ลงในช่องได้ แล้วก็เราก็จะดึงคนคุยแพรมาเป็นทีมงานด้วย ประกาศนัดตรงนี้แถลงการณ์ค่ะ
แค่ขอจบการศึกษาจากช่องวิปทีไม่ได้เหรอ
เราจะลบคิวแพรถ้าแพ้ได้
อุ้ยเมมเหรอ เมมเหรอ เฮ้ยแต่คลิปขับไปดูเมมเมมเหรอ เมมเหรอ
ใช่ใช่แล้วล่ะ
ก็วันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครจะไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันในงานจับมือนะคะกดกระดิ่งดูใต้
อย่าลืมกดดูแลในคลิปฉันด้วยนะคะ
description ได้บ๊ายบาย
ปิดเลยค่ะ